สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
สภาพสวย สี่ ประตูด้วยนะคะ ตัวสูงค่ะ สีบรอนซ์นะคะ มีบันไดข้างค่ะทุกท่าน รถ Mazda bt-50 สี่ ประตูค่ะ เครื่องดีเซล สองจุดสอง ปี สองพันสิบสอง เกียร์ธรรมดาค่ะ ดูบึกบึนดูใหญ่นะคะ ขับขี่ใช้งานได้ปกติค่ะ เครื่องดีอัตราการเร่งดีนะคะ เกียร์เข้ากระชับค่ะ ภายในกว้างขวางนั่งสบาย เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ระบบแอร์เย็นฉ่ำ ภาษีพรบเดือนธันวาปี หกเจ็ด ค่ะ เป็นรถมือสองนะคะ สภาพยังดีอยู่เลยค่ะทุกท่าน ยังสวยทั้งภายนอกภายในเลยนะคะ แต่ก็ต้องไปตามสภาพกันนะคะ สนใจคันนี้ดูรถด้วยตนเองได้ที่สุขสวัสดิ์กรุงเทพค่ะ มีเบอร์โทรของผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ สนใจเน้นโทรค่ะ โทรเพื่อคุยโดยตรงเพื่อจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้ และนัดหมายไปดูตัวจริงค่ะ เพื่อความสบายใจของท่านโดยตรงเลยนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขาย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ